สวัสดีครับทุกท่าน ครับวันนี้ จะพาทุกท่านมา ดูการ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ โซลาร์เซลล์ โคมไฟรั้วนะโคมไฟรั้วบ้าน พอดีเพื่อนส่งมาให้ซ่อมนะครับจากเชียงใหม่ ทั้งหมด 9 ตัวแต่ส่งนี่อยู่นี่ 8 ตัวนะครับเพราะว่าส่งมาแล้ว 1 ตัวครับเพื่อที่จะ ดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเพราะเป็นทั้งชุดนะฮะไฟอยู่ได้ไม่นาน ก็ริบหรี่นะฮะ ก็ตัวแรกที่ส่งมาก็เช็คแล้วว่า แบตเตอรี่เสื่อมนะครับทั้งที่ซื้อใหม่ๆก็น่าจะเป็น ใหม่ที่เราแต่เก่าที่เขาสต็อกนะครับอันนี้คือเพื่อนส่งมาจากเชียงใหม่ทั้งหมดรวม9ตัวอยู่นี่8ส่งกลับไปแล้ว1ตัว นะครับก็เปลี่ยนถ่านเปลี่ยนแบตเตอรี่อันนี้สั่งแบตเตอรี่อยู่8 ก้อนพอดีนะครับจะมาเปลี่ยนตัวนี้ นะครับ ก็ ถ้าเราจะซื้อออนไลน์ก็ต้อง มันดูไม่ได้หรอกครับเพราะว่า ช่วงโปรโมชั่นราคาถูกนะครับอย่างเงี้ยแผงโซลาร์เซลล์ก็จะแกะยากนิดนึง เพราะตรงนี้จะซีลด้วยซิลิโคน ถ้างัดตรงนี้ก็แตกเลยนะครับต้องระวัง แต่ตัวที่ทำไปตัวแรกนะครับก็คือใช้วิธีผ่าตัดเลยนะครับ ก็รื้อออกมาแล้วก็ผ่าตัดเอาแบตเตอรี่นะครับตัดพลาสติกแล้วก็เปลี่ยนแบตเพราะว่าแบตเตอรี่เดิมเช็คแล้ว แรงดันไฟอยู่ที่2กว่าซึ่งตรงนี้ถ่านรุ่นนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ3กว่า นะครับก็แปลว่าแบตเตอรี่ ใช้ไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการถอดกันอะไรเป็นยังไง นะครับ ครับเราก็ ถอดตัว แผงโซลาร์เซลล์ที่ครอบบนนะครับออกจากตัวโคมไฟ ทั้ง8ตัวเรียบร้อยนะครับถอดออกก็เป็นลักษณะนี้นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกแผงวงจรพร้อมด้วยเม็ดไฟ LED นะครับลักษณะของเขาก็อยู่อย่างนี้นะครับ คว่ำอยู่อย่างนี้นะครับ ก็มีตัวล็อกด้านข้าง นะครับเราก็มาดูที่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ ซึ่งแบตเตอรี่ก็ จะอยู่จุดนี้ครับข้างใน จุดนี้ฮะสีม่วงๆนะครับมองเห็นไหมครับสีม่วงๆนี่คือแบตเตอรี่นะครับก้อนเล็กนะครับก้อนเล็กน่าจะขนาด1นะฮะ ซึ่งตัวนี้ถ้าเรา จะเอาแผงโซลาร์เซลล์อันนี้ต้องใช้ พวกน้ำยาทินเนอร์อะไรมาละลายซิลิโคนแล้วก็ยกออก แต่เวลาการประกอบใหม่ก็ต้องใช้ซิลิโคนมายิงอีกทีหนึ่ง ซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นการยุ่งยากนะสำหรับผมนะครับแต่ถ้าจะทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ นะที่เขาทำมานี่ก็เห็นว่าไปแกะไปงัดก็มุมแตกกันหมดแล้วนะ ก็ต้องส่งมาให้ผมช่วยทำให้นะครับ ก็ตรงนี้พลาสติกตรงนี้แข็งแรงดีนะครับ ก็จะใช้วิธีการผ่าตัดนะครับ ลูกหมูตัดออกไปเลยนะครับ แล้วก็ ตัดถึงตัวล่างนะครับ หักตัวล่างตัดตัวบน แล้วก็เอาแบตเตอรี่ออกมานะครับ ก็เช็คดูแบตนะครับ แต่เท่าที่เช็คดูไปหนึ่งตัวก็แบตเสื่อมนะครับ อันนี้คือวิธีการนะครับซ่อม นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อไปครับ ภาพแบตเตอรี่ที่เราเปลี่ยนออกนะครับ เราก็ทำการผ่าตรงนี้นะครับ ผ่าแล้วก็ ใช้คีมงัดพลาสติกให้แตกนะครับ แล้วก็ เราก็จะกรีดตรงมุมล่างนะครับ ให้มันเสมอ เพื่อที่จะแบตเตอรี่ลูกใหม่จะได้เข้าง่ายๆ นะครับ แล้วเราก็เอาแบตลูกใหม่มาต่อตามสายนะครับ บวกใส่บวกลบใส่ลบนะครับ คือแบตก็ขนาดนี้ประมาณ1นะฮะ 18หรืออะไรนะสั่งมาแล้วนะครับ ดูสภาพก็สนิมเขรอะ เสื่อมแน่นอนเดี๋ยวไปวัดความดันดูก็รู้นะครับ ตัวเดิมที่เปลี่ยนไปแล้วตัวแรกก็คืออยู่ที่2กว่า นะครับ ไม่ถึง3เดี๋ยวเราก็ยัดเข้าไปที่เดิมแล้วก็รัดด้วย cable tie ตรงนี้ก็ได้ นะครับ ก็อยู่แล้วครับแค่นี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรา ถอดแบตเตอรี่ออกเรียบร้อยนะครับ เราลองมาเช็คกันดูว่า สภาพเป็นยังไงใช้ได้ใช้ไม่ได้นะครับ มีทั้งหมดอยู่3 4 5 6 7 8ผมเช็คเบื้องต้นมาแล้วนะครับ แต่ว่า อยากจะเช็คให้ทุกท่านได้ทราบว่ามันเป็นยังไงนะครับ ดูก้อนแรกนะครับ อันนี้ขึ้นมาชัดเจนอยู่ 1.8 นะครับ ซึ่งถือว่าเสื่อมนะครับ เพราะว่าแบตรุ่นนี้ต้องอยู่ที่ประมาณ 3.7 นะครับ 3.7 นะครับ ลืมบอกไปนะครับ การตั้ง มัลติมิเตอร์นะครับ เราก็จะตั้งไปที่ไม่เกิน 20 โวลต์นะครับ 20 โวลต์เพราะอันนี้อยู่ที่ 3.7 นะครับ 2 โวลต์ก็ไม่ใช่นะ 20 โวลต์นะครับ นะครับ ชัดเจนนะครับ เสื่อม 1.89 นะฮะ ลูกนี้นะฮะ ก้อนนี้นะฮะ ก้อนต่อมานะครับ 1.4 เสื่อมนะครับ 1.4 นะครับ ก้อนที่3นะครับ เดี๋ยวนะฮะ ผมพลิกขั้วนิดนึง นะครับ บวกเป็นบวกลบเป็นลบนะครับ อันนี้ก็ 1.52 เสื่อมนะครับ อันนี้ 1.57 เสื่อมนะครับ อันนี้ 1.7 เดี๋ยวสลับขั้วนิดนึง บวกเป็นบวกลบเป็นลบนะ นะครับ 1.7 นะฮะเสื่อมนะครับ อันนี้ดีขึ้นมาหน่อย 2.03 แต่ก็ถือว่าใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะตัวใหม่ๆจะอยู่ที่ 3.7 โวลต์นะครับ ก้อนนี้นะครับ อันนี้ก็ 2.68 นะครับก็เรียบร้อยนะครับ ก้อนสุดท้ายนะครับ 3.94 มีก้อนนี้ใช้ได้ก้อนเดียว นะครับทุกท่านอันนี้คือวิธีการใช้มัลติมิเตอร์เช็คแบตเตอรี่ว่า ใช้ต่อไปได้ไหมหรือเราควรจะทิ้งยังไงนะครับก็ลงทุนซื้อมัลติมิเตอร์ก็ราคาไม่แพงนะผมซื้อมา100-200นะครับ ก็มาเช็คพวกนี้แต่ก่อนผมไม่มีผมก็ ทิ้งไปเลยนะครับเราก็ไม่รู้ว่าใช้ได้ไหมเพราะสรุปแล้วก็คือเราก็รอแบตใหม่นะครับก็จะเปลี่ยน3 4 5 6 7 7ก้อน ก้อนนี้ดูก่อนครับว่า อาจจะเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยอันนี้จะเก็บสำรองไว้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอแบตใหม่มาแล้วค่อยมาชมต่อนะครับ ครับพอดีแบตเตอรี่ที่เราสั่งมาก็มาถึงเรียบร้อยนะครับ8ตัว ก่อนอื่นนะครับเราก็จะมาเช็คลองเช็คดูว่าแบตเตอรี่ใหม่ นะครับแรงดันไฟ จะได้กี่โวลต์นะครับปกติก็ 3.7 นะครับ อันนี้มันมาอย่างดีมี ระบบป้องกันการระเบิดนะครับแล้วก็มีเขาเรียกซ็อกเก็ตมาอย่างดีนะครับ เราก็จิ้มไปเลยตรงที่มี ทองแดงนะครับ 3.9 นะครับก็ถือว่า แบตเตอรี่ที่สั่งมานะครับมีคุณภาพนะครับผมเดี๋ยวเราก็ เอาไปใช้แล้วก็ไปเปลี่ยนกันเลยครับผมครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับทดสอบครับค่ำแล้วนะครับอันนี้เปลี่ยนสีได้3เฉดสีครับ พอดีเซ็นเซอร์อยู่ใกล้กันมันก็เลยสีสลับกันนะครับก็สวยดีนะครับ ครับก็เรียบร้อยครับขอบคุณครับที่ติดตามครับสวัสดีครับ